ก็ในวันนี้นะครับผมมาลงแรงนะผมกดเจอเป็นสจวตกับลูเมียนะครับเป็นตัวเดิมนะครับซึ่งตานี้เป็นตาแรกที่ผมกดเจอเขานะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เขากดเอลซูอยู่ผมมาเหยียบไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด skill หนึ่งชนแล้วก็กดเหยียบอีกหนึ่งครั้งครับ จังหวะนี้เขาจะรัดมังกรครับ ผมพยายามเล่นลิกเตอร์นะได้ลิกเตอร์มาหนึ่งครับ จังหวะนี้ผมเล็งลูเมียนะ เหยียบไปหนึ่งครับ skill สองสองรอบครับ ผมไล่คิวแบบยับยับจังหวะนี้โจ๊กเกอร์อยู่ในป้อมผมก็ไม่สนแล้วครับเข้ามาเอา ได้อยู่ดีครับ และเอรันดอร์จังหวะนี้มาผมก็โดดไปเหยียบไปหนึ่งทีตายไปครับ แล้วผมก็ฝืนจบบ้านไปครับ ไม่ได้สับของนะฮะ ก็ตอนนี้เขากดโจ๊กเกอร์กับคีร่านะมานะครับไม่ให้ผมแก้เลยนะผมก็เลยตัดสินใจกดนาคอนครับซึ่งเป็นตัวที่ผมถนัดนะตานี้ก็ไปดูในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้เพื่อนอยากได้อาญานะแต่เขาบอกว่าตัวมันจ่อครับก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อย โอเคก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับคือผม อยากจะบอกว่าสองคนนี้คือเล่นโคตรดีนะ อันนี้ผมมาดูกันนะครับว่าผมจะโดนเขาล้างแค้นหรือผมจะย้ำแค้นนะครับก็ ที่สร้างคลิปขึ้นนี้ขึ้นมาก็แบบอยากให้ดูสนุกสนุกนะครับไม่อยากให้ดราม่านะ อันนี้ผมเห็นไหมเพื่อนผมพิมพ์ไปแล้วครับมาแก้มือนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ โอเคน่าจะตัวเดิมนะครับอันนี้คือเพื่อนผมพิมพ์มานะ แล้วผมก็ฟาร์มไปครับผมจะบอกว่าผมกดเขากดสจวตกับ คีร่ามาคือนาคอนแพ้ทั้งสองตัวเลยนะ นี่ผมก็ถามเพื่อนว่าตี้เดิมเหรอเขาบอกว่าน่าจะใช่นะครับ เขากด2นะอันนี้ผมกดมา3นะครับปกติผมไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนนะอันนี้ผมเพื่อนผมชวนนะ ผมโซโล่แทบจะ 99.99% เลยนะครับ มีวันนี้ผมเพื่อนผมชวนอะไรมาเล่นด้วยกันนะ คือเขาตึงมากนะครับผมยอมรับเลยนะ แล้วผมก็ตอบว่าใช่นะครับ ผมก็ฟาร์มไปก่อนคือผมจะไม่เน้นจะไม่เล่นโจ๊กนะ ผมก็จะแบบ เล่นๆไปครับ ผมจะเน้นมูราดนะมูราดมันแพ้ผมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมงัดให้นะครับให้ทีม นี่ทุบขู่ไปหนึ่งทีครับ มา โอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนครับฉี่นี่ชนะมูราดนะครับ เราจะเน้นแบบตัวที่มันแพ้แบบแพ้ทางนะครับ ส่วนตัวที่เราแพ้เขาเราก็ไม่ไปนะครับง่ายๆครับง่ายๆรักมังกรนะผมลิงคีร่านะ อันนี้ยุ้ยรอดนะครับ ผมต้องออกนะครับตามจริงผมอยาก ไม่อยากกดพานิสเซยุยนะครับ จะเอาไปรัดมังกรนะ เพื่อนผมอยากได้ มังกรนะผมก็เลยเปิดให้ครับ ก็ออกมานะ ตามจริงผมไม่ต้องเข้าไปตีก็ได้นะเพื่อนตีอยู่ครับผมก็แค่รอรัดให้นะครับ ง่ายๆครับ มันอาจจะเกมตึงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้เหมือนกันว่าผมก็ตีเดิมนะครับ เพราะว่าทีมผมก็เล่นแบบตัวเดิมเลยนะ เอลสูกับสจวตมันเป็นตัวที่แบบสู้กันได้มันอยู่แล้วครับในเลนนะ ต้องอาศัยแบบ skill play เลยนะครับแต่ว่าสจวตมันแก้สู้ได้นะทีมเขามีตัวโกงถึง2ตัวนะครับแต่ mage มีรอเรียนนะอันนี้ผมรอ มูลาดนะครับ ซีเนียลลงนะครับ ค่อนข้าง save เพื่อนดีนะ ทีมเขา ก็ที่เขาหลักๆก็จะเป็น carry mage นะครับง่ายๆคงไม่ได้สนใจอะไรหรอกเราผมก็ทำคลิปเล่นๆนะครับนะผมน่าจะมาช้านิดนึงนะครับ ผมหามุมเข้าคีร่านะได้คีร่ามาครับ ทีมเขาได้ dark มานะ ผมก็เลยเลือกที่จะเวทนะครับ เพื่อนผมตึงอยู่แล้วนะ อันนี้ผมรอสักตัวนะครับผมปล่อยคลิปเลยนะครับ ผมจะโดนเองนะครับแต่ว่า ด้วยแบบ มูราเขารีบสับไปนะครับผมก็เลยได้คีร่ามานะถ้าเขาใจเย็นกว่านี้อีกนิดผมน่าจะตายนะครับ โอเคผมก็ออกมานะ แล้วเราก็ฟาร์มไปครับ หนึ่งแรกหนึ่งคุมนะครับอันนี้คุมนะเพราะว่าออฟแรกป่านะ แถมคีร่ามันตัวโกงกว่ามูราดเยอะนะครับ ถ้าคีร่าเกิดมันจะยากนะครับ แต่ late game ผมออกกันเวทก็น่าจะไหวอยู่ ตอนนี้ผมฟาร์มรัวๆครับทีมบอกว่าอยากได้มังกรนะครับคีร่าออกบนนะครับผมปล่อยทีมนะผมไปเอาคีร่าครับคือผมเป็นตัวแพ้คีร่านะบอกก่อน อันนี้เงินผมมันนำครับผมเลยต้องไปกดเขานิดนึงนะ โอเคทีมเปิดมังกรครับ อันนี้คือถ้าคีร่าเขามาผมอาจจะเสียนะครับแม่งมังกรยกโคตรนานนะ โอเคผมมารอสับนะครับ เพื่อนผมยิงโดนนะแต่ว่าคีร่าเขาขึ้นบนครับ ผมก็ค่อยๆเล่นนะครับ คือตี้เขาตึงยิงตี้เขาตึง แม้ว่าเราจะไปแบบไปไล่ฆ่าไม่ได้นะผมต้องแบบ ค่อยๆหาเงิน ด้วยนะครับ อันนี้เขาออกกลางเยอะนะผมก็เลยแยกดันให้ครับ ไม่เหมือนไม่มีคนมากันเลยนะได้ฟรีเลยครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะผมบอกเลยตายนะครับ carry เดินมาแบบนี้ อันนี้คีร่า ไม่พลังแห่งเงินดำนะครับผมเลยเล่นแบบนี้ได้นะ ถ้าเงินเท่าๆกันคีร่าเดียวผมน่าจะหายนะ โอเคซีเนียลเสีย ulti นะครับ อันนี้ผมเดินติดหินนิดหน่อย เพื่อนฮิวให้ผมเลยไม่อยากใช้ skill นะครับเมื่อกี้ ผมกดมา mage กับ carry นะครับส่วนผมป่านะ ผมเบอร์ต้านี้ผมจะเล่นเป็นป่า roam แล้วก็ off นะครับผมจะ mage กับ carry ผมจะเล่นน้อยมากนะ โอเคทีมบอกสลับนะ คีราก็เล่นดีนะครับเก็บแถบรัวๆครับ มูลาก็สับ อันนี้ผม โดนยุ้ยนะครับแรงเกินนะผมน่าจะต้องออกกันเวทนะครับ ไม่ไหวครับ เพื่อนฮิวให้นะแต่ว่า reflex เรามันเร็วไปหน่อยครับ มันเลยไม่ได้รับฮิวเต็มนะอันนี้ผมออกมานะครับ ไม่ให้มังกรตีผมนะผมไม่อยากเสียเลือดเยอะ อันนี้เขามาผมต้องไปกดดันเขาอย่างนี้นะครับ ให้ทีมเล่นนะโอเค นี่ผมกดดันไปครับให้ทีมเล่นเหมือนกัน เห็นไหมครับง่ายๆครับ อันนี้มูหลานนะผมรอครับ รอนิดนึงเพื่อนฮิวให้ครับเลือดกับเต็มนะมี ลูเมียไม่ใช่รอเรียครับ แมรูเดียสักนิดนะครับ ผมว่าลอเรียเป็นตัวที่เลือกมาทำเกมให้ผมในดีนางกลางนี้เพราะว่า ยุ้ยเขาโป๊กเรียแล้วแบบเราก็รีเรื่อยเหมือนกันครับ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ อันนี้ถ้าผมเป็นกีฬาสกุจวดอยู่แบบนี้ผมวิ่งเข้าไปเก็บเลยนะ นี่ได้ครับขนาดไม่ใช่คีรานี่ ออกได้ครับ ผมก็กลับมาฟาร์มนะ ก็ผมรีเลียดเร็วนะครับ ถ้ามีคลิปนะ คีร่าขึ้นบนนะผมต้องไปครับว่าจะฟาร์มอีกสักกองนะครับ โอเค play safe มากครับ บอกเรตี้นี้จะแพ้ไม่ได้นะ ไม่อยากแบ่งดาวครับไม่อยากแบ่งดาวนะขอทั้งสองนะ โอเค นี้มันติดนะครับ ผมต้องทำเวฟให้ทีมก่อนนะเผื่อมันเสียนะ ผมเลยไม่อยากเข้าไฟรัวๆครับ นี่ผมจะขึ้นเป็นไกอาร์นะครับ ดูดิครับโคตรแรงนะ นี่ขู่ไปหนึ่งครับ บอลซ้ายขู่นะครับ ผมเลือกที่จะตีมังกรนะ ได้บัฟตีแรงด้วยครับ แต่ว่าทีมนี้ผมโซโล่เลยนะ ไม่มาช่วยเลยครับ แต่ก็ได้อยู่ ของผมมันเยอะนะ โอเคครับ ผมก็มารอเล่นนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็ออกนะ <laughs> เล่นง่ายๆครับ คีร่าเก็บตายครับ แต่ว่าผู้เรียกผมหน่อยนะ ผมรอตัวที่มันหลุดมานะ ถ้าโดนยุย skill ทีเดียวน่าจะตายนะ อันนี้ผมไปเขาต้องยุยต้องออกเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่า ulti หรือ flick นะ ตามองก็ลืมๆนะครับ อันนี้มาออกมานาก่อนครับ play safe ไม่นึงนะครับ ถ้าพลาดนี่โดนสวนแพ้เลยนะครับแรงไทยไฟเดียวครับ เมื่อกี้เห็นคีร่ามานะ อันนี้ผมเช็คนะครับ ไม่มีคีร่านะ แล้วผมก็มาตีคีร่าครับ อันนี้เป็นรอเรียเวลารี ulti รี skill ให้เอลสูมันจะได้ skill หนึ่งนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งมันนานที่สุดนะ ผมเปิด dark นะครับ ผมโซโล่เลยนะ ไม่รู้ว่าทีมจะมาช่วยไหมนะครับ คือถ้าเขาเล่นเขาเสียอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ผมต้องโซโล่เอานะครับ แบบผมจะเอา creep ไปกันบนไปกันคีร่าเขาบนนะ โอเค ผมไปบนเลยนะครับ แต่ว่ากว่าจะนี่ทีมผมก็เล่นไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เลยไม่ได้โชว์ของเยอะนะครับ ก็ นี่ผมแทงป้อมตีเลยนะครับ แต่ว่ามาม่วงมาอีกก็เขาน่าจะเคลียร์ไม่ทันแล้วนะ ก็ง่ายๆครับ ช็อตนี้มันจะมีช็อตที่เล่น fight ล่าสุดเมื่อกี้ที่เล่นหนักๆมันจะเล่นเป็นระบบนะครับ ก็คือ เขาจะไม่บวกมัวนะครับเห็นไหมเขาจะเน้นฟาร์มเลยครับ นะ ก็ได้ fight เดียวก็คือมีสิทธิ์ จบได้เลยนะครับ แบบชี้ชะตาของทีมไปเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย